สี่สามสอง
สวัสดีค่ะทุกคนนิวเองค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เพิ่งจะกลับมาจากไปกวางโจวกับออมกับตินามานะคะ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ระทึกด้วยนะคะ คือว่าตอนที่อยู่ที่สนามบินเนี่ย กระเป๋านิวมันโดนสลับกับอีกคนนึง มันเหมือนกันแต่ว่ามันคนละยี่ห้อ และทีนี้นิวเลยต้องนั่งแต่ในสนามบินอยู่นานมากเลย และทีนี้ก็มีแบบเอ่อน้องไปบอกมาบอกนิวว่ามีน้องแฟนคลับมารอนิวเราไม่เจอนิวแล้วแบบเห็นนิวนิวบอกว่าร้องไห้ด้วยร้องทำไมอย่าร้องอย่าร้องคือเราไม่รู้จริงๆว่าแบบมาเออถ้า เรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าว่าแบบสมมติถ้าบอกถ้าบอกบอกบอกกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็รอนะเออขอโทษด้วยเอาไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันนะน้องที่ร้องไห้อย่าร้องนะคะ
อัปเดตผลงานหน่อย
เออแล้วก็อะไรล่ะอัปเดตงานใช่ไหมก็ตอนนี้นะคะก็มีละครค่ะที่กำลังจะถ่ายเป็นละครเฉลิมพระเกียรตินะคะจะ on air ในวันพ่อนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ผจญภัยนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบมีซีจง ซี จี กันอีกต้องรอดูเนาะแล้วก็มีเพลงนะคะเดี๋ยวก็คงจะได้ฟังกันเร็วๆนี้นะคะจะทำอะไรยังไงแนวไหนทำกับที่ไหนก็เดี๋ยวมารอดูกันเห็นหลายคนถามกันมาเยอะมากเยอะมากนะคะก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีเอาเป็นว่าอดใจรอฟังแล้วกันแนวเพลงก็คงจะเป็น feel แบบอืมสบายๆฟังเพลินๆไปเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องงานอื่นมีล่าสุดเพิ่งถ่ายเป็นแฟชั่นเซ็ตในค่ะของหนังสือ Mix Magazine ไปก็น่าจะประมาณไม่พฤศจะจะพฤษภาพฤศจิก <laughs> ไม่พฤศจิกงงว่ะไม่พฤศจิกก็ธันวาแหละคงจะได้เห็นกันนะคะส่วนงานภาพยนตร์งานอื่นๆกับทั้งไทยทั้งต่างชาติแหละก็รอดูแล้วกันเนาะก็มีให้ได้ดูกันอยู่แน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไม่ได้คุยกันนานมากเลย อ๋อแล้วก็มีแฟนเพจเป็นแฟนเพจอันใหม่นะคะหลังจากที่อันเก่าปิดตัวไปก็เปิดอันใหม่มาชื่อว่าเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newwy fan club ไหวไหมเนี่ยฉัน newwy fan club นะคะแล้วก็ Twitter ก็ตามไปได้ที่ new underscore p a t i t t a นะคะก็จะพยายามเข้าไปตอบทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ